สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดู น้ำเต้าสู้ชีวิตนะครับผมทำไมถึงบอกว่าน้ำเต้าสู้ชีวิตนะครับ ที่ถ่ายทำมาให้ดูเนี่ยมันเกิดขึ้นเกือบ10 กว่าวันแล้วนะครับ10 กว่าวันนะครับผม เนี่ยใบน้ำเต้ายังสด อยู่เลยเนี่ยเห็นไหม ใบเนี้ย ลูกนะครับลูกเนี่ย ลูกและใบนะครับมีกันแค่นี้นะครับ ส่วนกิ่งนะครับ ก้าน เครือน้ำเต้านั่นแหละครับผม หมดสภาพแล้วครับ <laughs> เขาหมดไป เนี่ยเห็นไหม หมดแล้วถูกตัดขาดเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเครือเขา นู่น นี่ครับผม เนี่ย มันตายไปมันก็20 กว่าวันแล้วล่ะครับผม20 กว่าวันแล้ว มันแห้งเลยนะครับเราดูต้นขั้วนะครับ เนี่ย แห้งแบบก่อไฟได้เลยนะครับ <laughs> แต่ลูกนะครับ เนี่ยลูก แล้วก็ใบนะครับ ใบยังสดอยู่ ก็สรุปได้ว่านะครับเขาดึงน้ำที่มีในลูกน้ำเต้าเนี่ยออกไปเลี้ยงใบ นะครับเพื่อให้ใบอยู่รอด ตอนนี้ก็คือ เป็นช่วงเก็บตัวนะครับเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อจะ ห่อตัวเองเข้าเพื่อจะทำให้เมล็ดข้างในแข็งแรง นะครับก็เลยจำเป็นต้องปรุงอาหารจากใบนะครับ นะครับ อันนี้เกาะอยู่กับต้นยอนะครับผมกับต้นย่านาง นะครับ ประหลาดนะครับ แต่ก็ยังมีให้เห็น สู้ชีวิตมากเลยครับ สู้เพื่อลูก หรือลูกสู้เพื่อใบ เพราะว่าน้ำเต้าเขายังไม่แก่เต็มที่นะครับแต่ ลำต้นเนี่ยเขาไปก่อนแล้วนะครับผม ก็เลยจำเป็นจะต้องหาแหล่ง มาเลี้ยง ลูกนะครับโดยการส่ง น้ำเพื่อออกไปปรุงอาหารที่ใบนะครับใบเหลืออยู่3ใบ นะครับผมส่วนลำต้นตัดขาดไป20 กว่าวันแล้วนะครับ เนี่ย นะครับ ตัดขาดตัดเลยนะครับแต่ก่อนเขาจะอยู่โน่นครับ เขาอยู่ฝั่งโน้นเครือเขา เนี่ยหมดเลยใบ เหี่ยว แห้ง แปลกดีครับ ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับผม เนี่ย อันนี้เขา เหมือนเขาอยากจะแก่ให้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเขาต้องเลี้ยงเมล็ด ก็ต้องทำตัวเองให้แก่นะครับ แล้วก็ทำให้ผิวของน้ำเต้าเนี่ย แข็งแรง เป็นลูกน้ำเต้าที่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยเพื่อนๆให้ดูเลยนะครับ แล้วเรามาเปรียบเทียบกับน้ำเต้าที่ปกตินะครับ เนี่ยสองลูกนี้ปกตินะครับผม อันนี้คือลำต้นเขายังแข็งแรงนะครับ ลำต้นแข็งแรง นู่นครับ เห็นไหม เนี่ยลำต้นแข็งแรง ข้างในก็สองลูกนะครับ ตรงนี้ก็2ลูก แล้วก็มาตรงนี้ที่ สายพันธุ์เปลี่ยนเป็นน้ำเต้ากลมนะครับ น้ำเต้าหยดน้ำ นะครับ ส่วนตัวนี้เราไม่ได้เก็บเอา เมล็ดนะครับ ตัวนี้คือจะ เดี๋ยวเราก็เอาไปแกงนะครับ เป็นอาหารอร่อยครับ น้ำเต้าต้มนึ่ง แกงผัด ได้หมดครับ แต่โฟกัสวันนี้เราอยากจะพามาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ได้2ลูกนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูลูกที่กำลังเอาเมล็ดออกนะครับ แต่เป็นของต้นนี้แหละครับผม ที่เขาเหลือแต่ใบ3ใบแล้วก็ลูกลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย บนอากาศเนี่ย <laughs> ไม่มีส่วนเชื่อมต่อกับ ต้นใดๆนะครับ ไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงจากใดๆ อาศัยน้ำหมอก น้ำค้างที่ลงมาโดนใบแล้วก็มีแดดมา เขาก็จะปรุงอาหารลงมาเลี้ยงลูกเขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูไอ้ คู่กัน เพราะว่าต้นเครือนี้จะได้แค่2ลูกนะครับ ไปดูคู่กันว่ากำลังเป็นยังไงนะครับ ครับ อันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการเอาเมล็ดออกนะครับ ก็ เทคนิคของผมก็ไม่ยากครับ ตอนแรกผมไปดูตาม YouTube ดูตามที่คลิปเขาสอน ผมก็เอาจุ่มถังเลย จุ่มถังประมาณ2วันหนึ่ง2วัน นะครับ ตัดขั้วก่อน ผมจะตัดขั้วแบบให้เหลือรูปทรงเดิมนะครับ อันนี้คือฝานะครับ ฝา เอามาห้อยตากแดดไว้ ห้อยตากลมไว้นะครับ เราอยากจะให้อยู่เป็นรูปทรงเดิมนะครับ ค่อยๆตัดแบบเนียน แล้วค่อยติดกาว แล้วก็ขัดให้เข้ารูปเดิมนะครับผม เนี่ยนะครับ เราก็ตัดฝาตรงนั้นเนียนๆ นะครับ ผมแช่ได้ประมาณ2วัน วันกว่าๆ2วันครับ แล้วก็เริ่มเขย่าดูนะครับ ข้างใน ข้างในก็เริ่ม เปื่อย เมล็ดก็หลุดออกมาได้ง่ายแล้วครับ ผมก็เลยไม่แช่แล้วนะครับ ไม่ต้องแช่ในถัง เอาแบบนี้ตั้งไว้เฉยๆ ตั้งไว้แล้วก็ รินน้ำใส่ให้เต็มตลอด นะครับ แล้วค่อยๆเขย่า ทุก2วัน เขย่าเขย่าเอาเม็ดออก เพราะว่าเราจะรักษาเมล็ดพันธุ์ นะครับ รักษาเมล็ดพันธุ์ไว้ กลัวมันจะเน่านะครับ ถ้ามันนานนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ผิวเนี่ยข้างนอกเนี่ยถูกแช่น้ำ นะครับ อยากจะรักษาผิวของลูกน้ำเต้าไว้ให้คงเดิมนะครับ ก็เลย ไม่อยากแช่นานหลายวัน นะครับ ก็เลยให้ ขังน้ำไว้แต่ข้างใน กรอกน้ำไว้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะเขย่าเขย่าควานออก จริงๆแล้วมันออกเกือบหมดแล้วล่ะครับผม เหลือแต่เยื่อ เหลือแต่เส้นไหมนะครับ ฝอย เมล็ดออกหมดแล้วครับ เมล็ดเอาไปตากเรียบร้อย นะครับ พันธุ์นี้เขา ผมอยากจะ สะสม ทุกสายพันธุ์นะครับ อยากจะโชว์ไว้ว่ามีพันธุ์นี้พันธุ์กลมพันธุ์ทรงน้ำเต้าพันธุ์ อะไรต่างๆ แบบว่าจะตั้งเรียงกันสวยๆไว้หลังตู้อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมขึ้นเงาแล้ว เดี๋ยวเราพอมันแห้งเราตากแดดเสร็จเราก็จะขัดอีกรอบนึง อาจจะใช้ผ้า เช็ดดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่รั่วนะ ครับ เป็นลูกที่คู่กันกับไอ้ที่ลอยอยู่บนฟ้า <laughs> ต้นนี้ที่เป็นต้นที่ประหลาด แปลกนะครับ ก็เลยเก็บไว้ นะครับสำหรับ FC ท่านใดสนใจเมล็ดพันธุ์นะครับ ทุกสายพันธุ์เลย น้ำเต้า ทักคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ถึงแม้บางสายพันธุ์แอดมินไม่มีแอดมินก็จะแนะนำร้านค้าที่มีในโซเชียลนะครับ ให้เพื่อนๆได้ ไปซื้อหากันนะครับ ของผมมีน้ำเต้าแบบนี้เขาเรียกทรงกลมนะครับ ทรงกลมหยดน้ำ นะครับ แล้วก็ทรงน้ำเต้าเลยก็มีแบบที่ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ น้ำเต้าจิ๋วนะครับ น้ำเต้าเล็กมีหมดนะครับผม คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือทักที่ ไลน์ ID นะครับ เข้ามาสอบถามนะครับ ราคาไม่แพงเอาไปปลูกกันครับ ปลูกเพื่อรับประทาน ปลูกเพื่อ เป็นของฝากของที่ระลึก ปลูกเพื่อเป็นวัตถุมงคลนะครับ ประดับประดาตามร้านค้าร้านอาหารตามบ้านเรือน ได้เลยนะครับผมโอเคครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับ สวัสดีครับ